กลับเดินทางตัวกับรายการมาโกโคริฟิจิโนผมวันนี้จะมาเล่นเกม Call of Duty Modern Warfare 2 2022 นะครับ
Down. On the other side. Geared up.
ในภารกิจที่สุด 10 สุดอะไร
Guns, ammo, chargers in the pipes.
ภารกิจที่ 10 แล้วนะ ผมนะแล้วก็
I've got the tunnel gun. The Sentinels.
เล่นในระดับยากสุดๆเลยนะครับผมนั่นคือ Realism นะครับ
Check. Check.
ไป let's go ตอนนี้เรา
Let's hope Alejandro's alive.
รับบทเป็น
Count on it.
โซปแมทวิชนะครับผมหลังจากหนีตายที่
On me. Go left. Trail. Let's follow it.
ที่ไหนวะเม็กซิกันปะไม่แน่ใจ
Ready.
ลืมแล้วช่างมันเถอะ
How long you known Alejandro?
นะครับเอาเป็นว่า
20 years.
เราไปช่วยอาราจาโรดีกว่า
Signed up
นะครับผม
toughest dude in the regiment.
ตอน นี้โดนจับกู
I wouldn't want to mess with him.
อยู่โดนจับเซยอ
We used to say, el único que puede matar a Alejandro
นะครับ ไปให้เร็วเลยภารกิจนี้จะเป็น stealth ยาวๆ
es Alejandro. What's that, mate? The only thing that can kill Alejandro
นะครับผมกึ่ง stealth กึ่งบวกนะครับผม
is Alejandro. Glad he's on our side.
ช่วงแรกจะ stealth พอช่วงหลังก็บวกเต็มที่เต็มเหนียวนะ ครับผมช่วงไหนผมเงียบไป
Patrols on the other side.
ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า
We'll have to take them out to get in. Two snipers first tower.
ผมต้องใช้สมาธิในการ เล่นนะครับผม
So, you take one, I'll get the other.
ช่วงแรกนี้ก็ stealth นะครับ กาดเต็ม เล็งเน้นๆหัว
Tower Soap. Shadows down. Good shots, hermano.
เรียบร้อยแตก 2
I'll flank around and we'll clear the field.
เช็ค
Rudy, give us a hand.
1 2 3 4 5 5 6 6 คนห้ามพลาด
Hold fire, Soap.
ชอบกล้องนี้มากนะครับ
Got a heli incoming.
มัน spot จุด spot ยันชุดเกราะว่าตัวไหนมันใส่เน่นชุดอะนะครับ
Looks like a supply drop.
ฮีโร่
Eyes on six shadows.
ทำไมฮอลำนี้นึกถึง Resident Evil ภาค
Three in the vehicle,
6 เลยวะ
two behind it. One solo on your right side.
ไป โฟกัสภารกิจ
Take the two at the vehicle first, and the others won't see.
พร้อม พร้อมรอส่ง สัญญาณ
Good call. Soap, on my mark, drop the one in the cab.
นับ 3
Set.
Check. 3,
3 2
2, 1.
เรียบร้อย สวย
Solid, two down, on the move.
ตรงนี้ห้ามพลาด stealth ห้ามแตก ห้ามพลาดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ภารกิจนี้ โดยเฉพาะการ stealth เนี่ย ห้ามแตก
Take the two right of the vehicle. I'll hit the one on the other side.
หมอบ ยิงดีกว่านิ่งไว้อีก เรียบร้อย เป็นไง หมด เคลียร์โซฟ เอ้ย
All clear.
โกดว่าไง เคลียร์เคลียร์หมด let's go
Push up to the base of the tower. That's our entry point.
เราต้อง รีบเข้าไปให้ไวเลย
Stay quiet.
stay quiet เงียบๆไว้ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงเจ็บคอนิดๆหน่อยๆ ชอบมีเสมหะระหว่างพูดดีจังเลย
Let's get up there.
นะครับ มันบ่งบอกถึงสุขภาพคอผมไม่ค่อยดีนะครับ โดยเฉพาะสเลเนี่ยชอบมาดีจังเลยตอนพูดเนี่ย ผมพูดเยอะไม่ได้นะช่วงหลังๆเนี่ย
Take point, Lieutenant.
เมื่อก่อนพูดได้ลื่นนะ
Soap.
แต่ถึงแม้จะมีดัดเหล็กก็เถอะนะ มีดัดเหล็กมาขวางเถอะแต่ก็พอ ช่วงหลังๆรู้สึก
Oh, you so. Check fire up top.
มัน
Keep us quiet.
เริ่มมีเสลดนะครับ
Aye.
เนี่ยเสียงแหบเล็กน้อยเนี่ย ไม่ค่อยชอบเลยว่ะ ต้องพยายามกินน้ำอุ่มแล้ว แล้วก็ที่ฮากว่านั้นคือเกมนี้ผมลืมเปลี่ยนภาษา
Behind you.
<laughs> ลืมเปลี่ยน ภาษาไทยนะครับ
Let's get to the security room.
ผมสังเกตเลยปุ่มเมื่อกี้เนี่ย เป็นตัวดอเด็ก
Stay close.
Look for a hatch with a ladder.
นะครับ
Got it.
ปืนพกมาเก็บเสียง เมเลวีวอร์มจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
On me, so.
เพราะผมเล่น Call of Duty หลายภาคมากนะครับ ถามว่าจบทุกภาคไหมโอ้
Aye, coming down.
โอเค เนี่ยพอพึ่งเนี่ย
All in, let's move. Security building is straight ahead.
ลืมเปลี่ยนลืมไปลืมตลอดนะครับ
CCTV is inside.
Move fast and stay low.
Two inside. Let's take them out before they call their amigos.
เย่
Let's get in there. On you, son.
เตรียม เรียบร้อย คุมคอม คุมกล้องวงจรต่อไปจะเป็นโหมดกล้องวงจรนะครับ
Clear. We'll use a closed circuit to locate them.
เหมือน ภาค 2019 2019 ก็เคย
And find Alejandro.
We'll need diversions when we move.
ทำแบบนี้อยู่นะ ครับผมมี ระบบแบบนี้อยู่นะครับ
I'll plant charges on the outside, so
ก็ไม่ต้องแปลกใจที่เขาจะเอามา
your eyes will guide me.
Aye.
ทำในภาคนี้ต่อนะครับผมเพื่อไม่ให้เกิดการลืมนะครับแล้ว
Get on those cameras.
On it.
ก็เกิดความแปลกใหม่เนาะแต่จริงๆมันก็ไม่ได้แปลกอะไรหรอกเกมอื่นเขาก็ทำกันแต่
Same. I'm out. Watch for them.
Call of Duty เนี่ยเอามา
Rog,
ทำมันก็รู้สึกแบบแปลกๆเนาะ
good luck, LT.
ไปโกดลุยเดี๋ยวเราดูให้กล้องส่องทางไกลนะครับ มันจะแอบน่าเบื่อหน่อยนะ ตัดเหล็กเลยแชปกูนึกว่ามันตัดไข่นะ ครับ
Soap, let me know when I'm clear to move in past the gate.
รับทราบเลมิ โน
Clear, go.
บอกให้โซบรู้ว่าพร้อมไหม
Access the camera ahead and check for threats.
ไปตัวแรกยิงเลย
One in your way. Fire when ready, LT.
ยิงด้วยปืนพกนะครับเพื่อความรวดเร็ว มา
Good to go.
เพื่อความรวดเร็วนะครับ มันจะน่าเบื่อตรงนี้แหละ
Shadow on the balcony, take a shot on him.
แปะเข้าไป
A little help's not so bad, eh, LT?
เย่
Stay focused, Johnny.
Just saying.
Keep it tactical, Sergeant.
วิ่งมาวิ่งมานี่ ไปเลย ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม เล่นจบ
Go down.
เป็น10กว่ารอบอะทุกภาค เลยนะครับย้ำ
Wearing body armor, I'll have to get in close.
ว่าทุกเกือบ ทุกภาคแหละเล่นจบไป 10 กว่ารอบอะ
Trash can on your right. Time to take out the trash.
ถามว่าเล่นระดับไหนก็ Veteran นะครับผม Veteran เลยยกเว้นภาค Infinity Warfare Infinity Warfare โอ้โหแม่งมันมีระดับมันมีอีก2ระดับหนึ่งที่มันเหนือ Veteran อะยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับ
One on patrol inside the razor.
ยิงเลย
Shoot to kill.
แปะเข้าไป
Sleep well, asshole.
หมอบตรงนี้เลยตรงนี้เพราะโกดแม่ง ชอบ
One in the corner. His gun's down.
เข้าไป ใกล้ยิง หานี่แม่งต้องให้มัน
Shoot him.
cover ก่อนนะ
Good, LT.
เหมือนระบบ AI ที่มันเดินมาอย่างไอโกดเนี่ยแม่งมันจะมึนๆหน่อย บางที
Good place to plant a charge.
นะแต่ก็ประมาทไม่ ได้อย่าประมาทนะ
How's it look?
ครับผมมาวางระเบิด
Go for it, LT.
Solid copy.
Move, Ghost.
Bomb planted.
ไป move ไปที่ กำแพง
On the move.
นะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรตรงนี้รอให้มันหัน
Three shadows ahead, one in the truck, two round the bend.
ไปก่อน เพราะไอ้ตรงเนี้ย
You need a diversion.
เนี่ยตรงเนี้ยควรจะหมอบนะครับแต่แม่งไม่หมอบไอ้โกดแม่งเดินไปเลย
Go, LT.
เดินไปดื้อๆเลยนะครับ
Time for distraction, LT.
let's go ตัดไฟครับผม ด้วยการตัดไข่ไม่ใช่
Your bread and butter, son.
ปิดเลย
Lights out.
All clear. He's heading toward the electrical.
เตรียมไว้
Unless he runs into me on the way.
ไอตัวแน่นชุดมามีดอย่างเดียวใช้ปืนไม่ได้3 2 1ไป
Now. I'm pretty good at this, eh, LT?
ยิง
I've seen better.
ตัวนี้อีก
Who?
กด
Me.
เปียะเข้าไป
Clear to move.
ตรงนี้จะตึงหน่อยๆนึงเพราะว่ามันอยู่กันเป็นกลุ่มนะครับรอให้ตัวแน่นชุดมาอยู่ที่เปียว นะฮะแล้วก็จัดการลุมโซมคาชุดเกาะไม่ใช่ละ
Clear. Go.
ลุมโซมด้วยมีดนะครับ take down ด้วยมีดจัดการให้เรียบให้เร็วให้ไวนะครับผมไอ้เต้นชุดมึงก็คุยเร็วๆหน่อยดิเฮ้ยโอ้โหมันน่าเบื่อตรงนี้แหละนะครับ คือถ้าคนเล่นมันผ่านบ่อยๆนี่ก็จะน่าจะรู้แล้วมันจะรู้สึกน่าเบื่อหน่อยๆเนาะเพราะว่าไม่ใช่สายแบบ ไม่ใช่สายอย่างเงี้ยนะฮะมันจะแอบน่าเบื่อหน่อยผมคนนึงก็แอบน่าเบื่อนิดนึงนะ ตั้งแต่2019แล้วที่พา
Clear to push in, Johnny.
ไอ้ เลขาอะไรเนี่ยช่วยเลขาอะไรเนี่ย ที่มัน โด
Let's see some knife work, LT.
นพวก
Classic Ghost.
กบฏบุกยึดอะ
Move left.
มันจะแอบน่าเบื่อหน่อยนะครับ ไปเลยยิง
One left. Go for the gun, LT.
แปะ
One to your right.
เนี่ยมันจะชอบเดินเงี้ยถ้าไม่
Gun him.
cover ก่อนอะ
Head right.
ไปเปลี่ยนกล้องแอบน่าเบื่อหน่อย <laughs> รถมา
Seen a pickup you can sabotage.
กระบะโตโยตี้ ไม่ใช่ ร้อยมันหันหลังไปอันเนี้ยมันไม่มีอะไรมากหรอกร้อยมันหันหลังกลับนะครับ
Dump him.
มันน่าจะเอา Desert Eagle เก็บเสียงมาเนาะมันจะได้ยิงทะลุเกาะไปเลย
Good night.
ไม่ต้องมาอะไรเวอร์วังอะไรขนาดนี้หรอกก็เลยไม่เชิงเวอร์วังหรอกไม่ต้องอะไรขนาดนั้นหรอก ไป let's go
Two down. Moving.
เนี่ยตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยตัว ฟรี
Eyes on one ahead.
ย้ายกล้อง เนี่ยตัวฟรีกันเนี่ยฟรีโคตรง่ายเลยนะครับ
Recommend your blade.
มีด
Sleep tight, you know.
ปาดคอนึกว่าปาดที่ใคร
Go now.
ร้อยตัวนี้หัน ตรงนี้แน่นชุดเยอะมาก เปลี่ยนกล้อง หันไป ไปที่จุดเปลี่ยวไม่ต้องหันมาเดินไป
Move up.
บุ๊บมานี่ตรงนี้จะตึงหน่อย
Shadow ahead.
ชาโด
Come down, LT.
ตรงนี้ยังฉลาดหน่อยไปอ้อมหลังแปะเข้าไป
Gone.
แล้วตัดไฟเพราะว่ามันอยู่ที่มืดมันไม่เห็นศพหรอกมันอยู่ที่มืด
You're good.
ตัด ไฟเลย
You'll need a diversion.
Roger.
Go now, Ghost.
เฮ้ย เฮ้ ยลงมาที่
No threats. Move.
เฮ้ยไม่ เอาเดียว
Move right.
ทางนี้นี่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 เกือบละลืมไปมันจะเดินมาทั้งสองทางนี้ว่ะ มันไม่เห็นศพหรอกมันอยู่ที่มืดนะครับแต่ถ้าเห็นเนี่ยดูตามเนี่ยอารมณ์เหมือนมีความเป็น Splinter Cell ผสมด้วยนะครับผมเรื่องของเงานะครับผมถ้าอยู่ในที่มืดมากก็เสร็จ
Appears clear. Take a stab at him.
yeah stab มัน เร็วอย่าช้าดิ
Laying down on the job, eh?
จึ๊ก
Pop him.
ยิงแปะเข้าไป วาง
Move, Ghost.
ตรงนี้รอบคอบหน่อย
APC looks ripe for a bomb, LT.
แต่ตัวนี้ไม่มาหรอก ปึ๊บ
You're good to plant that charge.
Copy. Done. On to the next.
เราก็ไปค่อยๆไปทีละจุดเดี๋ยวแม่งเดินเอ๋ออีก
Go up.
โอเค go up ขึ้น บน rooftop เลย Shadow วันหนึ่งโอ เคตัวนี้มีดเป็นตัวเกาะ
One on the roof, Ghost.
ตัวล่างตัวเบา นะครับ ตัวเกาะตัวเบา
One in your way.
ลอยตัวเกาะ ก่อน
Cut and run, LT.
ไปเลย จึ๊กกลับไป
Drop him.
มาโชว์ step Assassin Assassin
Knife.
Gonna do this one my way.
style ลุย
Watch.
ชุบนี่เรียบร้อย
Fucking beautiful, son.
Assassin's Creed Call of Duty Let's go
Good to go.
ไปได้มันไม่เห็นมันโง่ สายตาสั้นพวกเนี้ย ใส่แว่นด้วยโอ้โหไม่รู้ว่าแว่นมันนี่ป่ะนะแว่นใสหรือแว่นดำนะครับผม
Two coming in off the road.
รอ วิ่ง มา
Move to the truck.
ไปหน้าตัวหน้า กระบะนั่นแหละ
Go left.
มีกำแพงให้อยู่ <coughs> มีปูนอยู่ให้มาบังไว้อ้าวเก็บฟรีรอให้มันหันเข้ากระจก
Use your knife.
ปึ๊บ แปะเข้าไป
Shadow down.
ยิง
Shadow ahead. Advise you trigger him.
จึ๊กเรียบร้อย วาง
Another dead shadow. Go for it, LT.
ไปเลยเรียบร้อยเสร็จจบไม่มีอะไรนะครับภารกิจ
Nowhere less to get us chase.
มันแอบจะน่าเบื่อแล้วก็ไม่
We're all set here, Johnny.
ยากด้วยนะครับ
You located Alejandro.
เราอยาก ยิงอ่ะเข้าใจไหมอยากยิง
Perfect timing. I found him.
Where?
Stand by.
โอเคเจอห้อง
Bloody fucking hell.
ขังอาจารย์โลละนะครับผม
That's him.
He's in solitary.
หัวร้อนอยู่ตอนนี้
Two on the door.
Ah, I see him. Ghost. We got him.
โมโหโมโห
He's alone.
โมโหจัด
Two shadows on guard.
Not for long. RV outside the cell block.
มีกาด2ตัวอยู่ข้างหน้าโอเคจะจำ ไว้
Roger that.
นะครับอย่าลืมด้วยมีกาด2ตัวข้างหน้า
On the move. Good work.
ไปเลย good work
Well, amigo, Alejandro would have come for us.
มากัน3คนแต่ทีมโคตร work ก็บอกเลย ไม่ธรรมดานะครับผมถ้ามาได้ขนาดเนี้ยนะครับเรื่องจริงนี่
Eso que ni
Vamos por unos vaqueros, cabrón.
ไม่รู้อ่ะ มันยังไงเนาะ ไป let's go แม่งกระเป๋าเบลเลอร์เลยมึง มันเรียนพิเศษปะเนี่ย
Ghost, what's your status?
Coming your way.
Copy. We're on the move.
Heads up on the helo. Looks like we're out of his line of sight.
อันนี้เป็น M14 EBR
Hell, enemies ahead. Shadows blocking the way.
Let's send him to hell and get inside.
ปึ๊บ
All clear?
เรียบร้อย หมด ดีเพื่อนช่วยแต่เราซ้ำไปก่อน
It's locked.
We'll need to breach it.
No, Rudy. Knock.
เคาะประตูอย่าบิชชิ่ง เสียงดัง
On me.
แปะแปะ ว่าไงเปิดปุ๊บดึงกดซ้ำเรียบร้อยลุย
Enemies on the second deck.
อย่ามา
Coming down the stairs.
จุ ระเบิด
We'll keep them busy up top.
เสียง
Press forward.
เหี้ยเสียวไอ้โกดแม่งปาใส่กูอะ อ๋อโทษทีโทษที พื้นที่แคบอันตราย ล่วง เรียบร้อย เป็นไง อย่าประมาทชั้นบนมีคน ตัวทะลุอย่างนี้ก็แตกดิ พวกนี้แม่งปาระเบิดเป็นว่าเล่นเลย เหมือนเป็นโกคูเดรันในรีบอร์นะ ขยันปาจัง ต้องพิงไว้นะครับบอทมันจะยิงไม่ค่อยโดน นะครับ ออกไปดื้อๆก็ได้เนี่ยเล็งงี้ก็ได้แต่ว่าระวังโดนสวนด้วยโดนสวนโคตรง่ายเลยเกมเนี้ย โผ อย่าเล่นพี่เลนขอร้อง อย่าปาระเบิดนะ มีอีกไหม
Coming up behind you, Sergeant.
มา CQC ระยะใกล้
Alejandro's up here. Let's go. Alejandro's down the hall, right side. Expect contact.
แฟตเฮ้ยปาว่าวไม่เป็นไร
Fire! They're flanking right! There's Alejandro's cell.
เรียบร้อย
Open it up. I'll cover you.
พวกนี้แม่งใส่เกาะดีจังเลยแน่นหนา
Johnny, when I pop this lock, you push in.
ไป let's go
This is what we came for.
จาโล เฮ้ย ใจเย็นโอ้โห เข้าใจว่าหัวไหม้แหม
Relájate, cabrón, somos nosotros. Soap! Rudy! Ghost! Didn't think we'd leave you, did you? What took you so long, pendejos?
เฮ้ย
Place is crawling with shadows.
รอเอาเรื่องอันเนี้ย
There'll be hell ahead.
ไปลุยออกจากที่นี่ กัน
Let's fight fire with fire.
ช่วยละ
There's more vaqueros in the cells upstairs.
อาจารย์โล สั่งสักเซเป็นหนึ่งแล้ว เหลือลูกน้องอีก
Time to get them out.
นะครับ
Órale, on you, Rodolfo.
ช่วยลูกน้องอีก Let's go เสีย แฟตไป 2ลูกเลยแฟตยิ่ง
You seen Glacier?
No,
หายากอยู่
but I plan to pay that cabron a special visit.
Oh, me too.
They have guards on all the floors. Be ready. Right, shield! Throw whatever you got at them. Hijos de puta. Kill everything that moves!
เรียบ
Think we're clear.
หมด
Los vaqueros are locked in their cells.
ระเบิดขอระเบิดหน่อย
Aquí estamos, vaquero.
โอเคขอบใจ
Hora de ir a casa.
โอเคได้แฟนมาด้วยขอบใจมาก
Estamos aquí, hermanos. Los sacaremos.
ไปช่วยลูกน้อง
Breaching the doors.
กดปุ่ม ประตู
Doors are powered. Patrols are on the command post across.
เก็บกระสุน M14 EBR ใช้ไปก่อนเพราะว่าเอาไว้ยิงเจาะเกาะ
Doing it.
¡Órale, mis hermanos, hasta la muerte! Sargento Parra Alejandro Sullivan esperan aquí.
เฮ้ยพี่น้องเราติดอาวุธ
Comandante, ¿estás vivo?
Rest of you with me.
พร้อมบวกนะครับ
¡Bendito sea!
ไป let's go
Ninguna prisión puede retener a los vaqueros.
มา ตรงนี้
Right with you. Let's make a mess.
ไปตรงนี้จะยากหน่อยเพราะว่าตัวเกาะมาเยอะนะครับวิ่งมานี่เลย
Órale. Shadows know we're here. Stay sharp.
สโมก ลง ระเบิดระเบิด ลวง จุ มีไหม เฮ้ย โผล่มาโผล่มาไม่ แตกอะ มันลุกมาเอง ตรงไหนอีก เคลียร์ไม่มีละ
No threats. Regroup on the door.
Let's go มาเลยเลยกระสุน M14 BR เหลือนิดเดียวละ
It's perfect.
เคาะน็อก
I got it.
ตัดไข่
Fantasma, siempre preparado. On you, Colonel.
ถีบเข้าไปอะไรโจรน่าจะโมโหละ
Weapons hot, hermanos.
Let's go
Stairwell leads down and out. We'll link up with the others and exfil the fuck out of here.
เปลี่ยนปืน ก่อน จะหมดแล้วลูกอะ ให้มักสุนมาน้อยมากเลย
With Johnny's help. I can't call Soap Johnny.
ยืมหน่อย
Don't. Only Ghost can pull that off.
Let's go ลุย
Supplies there. Take what you need. There'll be serious resistance getting out.
ปึ๊บ
We'll have to cross the yard to
อ้าว
Right side!
โอ้ยหัวบอด ขวางจังเลย วิ่งถอยก่อน ลง เช็ค ข้างหน้ามีหนึ่ง ลง เคลียร์ ลุย ค่อยไปทีละจุด sniper ลง
Good shot, hermano.
โจลูก ว่ามา แฟด กันดักหน้ากันพวกจังไร
Johnny, that truck's got one of our trucks.
เรียบร้อย
Freaking boom, baby.
Good effect, let's move up.
ลุย หลบตรงรถ ใจ
Turret gun in our way. Use the detonator to take it out, so...
เอ้ยกด โอเคเรียบร้อยสวย
Oh, scum.
เช็ค ลง ไหนมีไหมมีถั่วไหม มีสินะ ทำไมโผล่เดี๋ยวทำให้มันโผล่เอง ไป ลุย ฮึบ โอ้ยแม่ง หมุกงี้เลยเหรอวะ
For now, Rodolfo, where to?
Cut through the building, left side.
ไอ้เชี่ย ไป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 
These shadows are crazy.
เคลียร์
Mercenaries, Johnny. Bloody wannabes.
จุลุก
Appears quiet.
มาปืน สกา
Take anything we can use to stay
ของแรงที่สุดแล้วเกมนี้
Johnny.
Get an OP up top and cover my fire.
กระสุนอย่าเพิ่ง
Copy.
ขึ้นข้างบน นั่น
On your six, Alejandro.
คุ้มกันจากเพื่อนจากด้านล่าง
Always good to hold the high ground, huh?
ให้ไวเลยจังหวะนี้
Push out again!
จุ
Rog, move it out.
Clear the courtyard to get across. We're in cover! Draw them out!
มีไหม จุ เฮ้ย โอ้ยโดนสวนวะ เชี่ยโดนสวน จุ โผล่มาไหมโผล่มาไหม ไม่โผล่เดี๋ยวทำให้โผล่ ลูกน้องเรายิงตรงไหนวะนี่หรอ
Let's do this.
Let's go ไปเอาลูกก่อนแป๊บนึงเติมลูกเติมลูก โอ้ เดี๋ยว มากระสุนมาครบพร้อมพร้อมลุย
More coming, there she is! We got grenade!
เช็ค โอ้ เรียบร้อย เฮ้ยตกเกาะเข้ามาใกล้อีกอะ จุ เช็ค โอเค เฮียนึกว่าพวกเดียวกัน ถอยถอยถอย เดี๋ยวจัดการให้
They're down. More will be posted near the Bellbrook entrance.
หมด
Stay alert.
ไม่ชัวร์ว่ะมีอีกพอเราอยู่ใน หลังโจรดีๆนี่เองเลยเนี่ย
We need to finish them off or they'll give chase.
Good call, Rudy.
Push through. There's a field we can use to flank up.
We need to get up and over that wall.
เหลือคนนึงอะ จุ เช็ค
You hear that?
โอ้ มาแล้วฮอ ลำนี้นึกถึง Resident Evil ภาค 6 นะลำเนี้ย ใส่เกาะด้วย โอ้ยบอมมา
Oh, fucking yeah!
กัปตันไพรส์ มาช่วยแล้วทีนี้
Loud and clear, Price.
Let's go
Coming to you.
เลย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 
He? A friend.
I like him already.
ให้ไวเลยจังหวะนี้ โอ้ ขอบใจมากไพรส์โอ้โหเอาบ้องข้าวหลามมายิงใส่ แตกหมด หย่อนเชือกมา ไปกด F
We're clear for now, but shadows are on the way.
ลุยเลย
Count on it.
ขึ้นไปทีเนี้ยคุ้มกันเพื่อน สวัสดีครับลุง
Sergeant McTavish.
Good to see you, Captain.
ขอซิก้าหน่อย
Garrick, Price.
<laughs>
How'd you know?
หิวเลยทีนี้
Laswell. Soon as Shepherd went dark, she called us.
ลาดเวลเป็นคนบอกว่า ทีนี้
Laswell's still solid as a rock.
ลาดเวลแบ่งขายข้อมูลหมดนะครับจังหวะนี้
Colonel Vargas. Meet Captain Price and Sergeant Garrick.
ขายข้อมูลแม้กระทั่ง missile นะครับผมต่อมา
Thanks for the assist. I might need cover fire.
ภารกิจต่อมาก็คือคุ้มกันลูกน้อง
Gaz, Soap, Ghost,
ของอาราจโร นะครับ
Overwatch, now.
ไปเลย let's go ลง โอ้ย รถมาแปะเข้าไปเฮ้ย ไอพวกเนียน sneak เตะตูดเลย sniper ขอหน่อย แปะเข้าไป อืดจริง นี่ขนาดเล็งหัวนะ แตกดิตัวละเม็ดอะบอกเลย.50นะ <laughs> sniper จุ เรียบร้อย กดระเบิดด้วยนะครับระเบิดที่เจ้าโกด วางเอาไว้
We're good to go, Coronel.
Let's get the fuck out of here, hermanos.
มาเร็ว พร้อมไปยัง
We are leaving!
We are leaving รับแซบ เอาสกาไปด้วยปืนลูกรักเรา เฮ้ย ทุกคนลงหมดแล้ว ไปมา เดี๋ยวดูความพระเอกของมันยิ่งกว่าหนังฮอลลีวูด โหหากระสุนแม่งลงมาได้เนาะโคตรชิล
Those two are on.
แต่เชื่อไว้ใจลุงเหอะลุงผ่านมาเยอะแล้ว
You take the
ความชิลเป็นเรื่องปกติของลุงไพครับ
Vaqueros, sígueme!
ไปขึ้นรถหนี
Sale, Coronel. Suerte.
อพยพคนจังหวะนี้ไปกินข้าวกินน้ำกินปลากินนี่หมดนะอาบน้ำด้วยนะฮะ หลังจากอยู่ในเรือนจำ ไม่ได้อาบน้ำอาบท่ามากี่เดือนกี่วันแล้วก็ไม่รู้ Let's go โหข้างนอกนี่แม่งแบบมืดอะมืดตึ๊บอะนะแต่เกมมันเขาทำให้มันสว่างเนาะแต่เรื่องจริงมันมืดเลยล่ะนะบรรยากาศข้างนอกอย่างเงี้ยนะครับ
Laswell did a bit of digging.
โอเค ต่อไปก็ยังไม่จบแค่นี้นะ เพราะว่ายังไปต่อของลูกน้องของ Shadow Company นะครับ
I uncovered redacted intel regarding the Black Bag operation
ที่ลา ดเวลได้คายข้อมูล ไว้นะครับ การขนส่ง
conducted by General Shepherd
missile tactical นะครับผมที่เราเคย
and carried out by Shadow Company.
ใช้ไปเมื่อภารกิจแรกนะครับ
They were transacting American-made ballistic missiles to our allies fighting Russians in the Middle East.
ก็น่าจะรู้ประสิทธิภาพมันอยู่ เนาะ missile tactical โอ้โหแม่งโคตรแจ๋ว นะครับเราเป็นลูกน้องของ
The mission did not go as
Shadow Company นะครับผมยังมี เกรฟยังอยู่นะครับ
What are we carrying this time, Graves?
ผมเกรฟยังสั่งการอยู่นะครับ
If I told you, I'd have to kill you.
เกรฟยังมีชีวิตอยู่นะ ครับ
I bet he'd do it too.
It's nothing but a milk run, boys.
เป็น เหตุการณ์ก่อนหรือหลังว่า ไม่ได้ดูไม่ได้อ่านแต่ก็ช่าง
Guns for the good guys.
แม่งคือเรามาเล่นนะครับผม
Be back here at HQ for breakfast.
นั่งรถ บรรยากาศแบบนี้แม่
Don't shit the bed, and there'll be bonuses all around.
ง อยากเปิดเพลง เบาๆ สบายๆหลับเนาะ
Find me when you're back.
Yep.
เนี่ยบรรยากาศเนี่ยฮะ โห
Shepherd's waiting for a sit rep. Don't leave him hanging.
โคตร roleplay โคตร
Out.
Three containers.
บรรยากาศได้เปิดเพลงดึงดึงดึงแล้วก็เปิด
That's a lot of fucking milk.
หนัง XAV ไม่ใช่แล้วคนละ เรื่องเลย
Thirsty friends.
นะ
Shadow 2 to Gold Eagle Actual.
เดี๋ยวเสร็จ ภารกิจนี้ก็เลี้ยงเหล้านะครับ
Send traffic 2.
ตามคอนเซปต์ของทหาร
3 Shadow Victors exiting Highway 7 Zulu, no issues actual.
ทั่วไป นะ แต่ตอนนี้ขนส่ง
Copy. Get that cargo delivered on time.
อาวุธ สุดยอดของสุดยอดของสุดยอดอาวุธ ก่อนนะครับผมนะ tactical missile นี่แบบเวลา
Do not fail.
Do not fail.
เราลองใช้งานมาแล้วใน ภารกิจแรกนี้ก็
Told you this shit was important.
เอาเรื่องอยู่นะ มันโกงอยู่นะครับ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมมันให้ความสำคัญกับ missile ตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แรงอะ่ะคือมันคุมได้อะ่ะคิด
What's this?
ดูอะ
3, this is Erickson. What's up?
แต่ถ้าเป็นสงครามโลกนี่อะไรนะ ญี่ปุ่นจะมี
Stand by, coming to you.
ไออะไรนะ มันจะเป็นมีแบบมัน ไม่ใช่แค่กามิกาเซ่อะมันจะมี
Graves, Vance, be advised, we're held up, so we'll head out now.
missile แบบกามิกาเซ่ผมนั่นก็คือใช้คนควบคุมนะผมประมาณนี้เลย
Handle it. Keep the line moving.
Roger that.
ครับผมนะแต่ปัจจุบันไม่ต้องใช้แล้วนะผมก็มี tactical missile นี่แหละใน
Reconnaissance said the route was clear of enemy activity.
Call of Duty นะผม ถามว่าเรื่องจริงมีไหมก็มีนะครับผมมีแน่นอนนะครับผมเพราะว่าวิวัฒนาการของกองทัพทหาร
The reports were wrong. The shipment was spotted before it arrived at its destination.
ใน หลาย ๆประเทศเนี่ยมันพัฒนาไปไกลนะครับนะมีตอนนี้มีการอะไรเนี่ยรถสิ่งกีดขวางจอดขวางไว้นะครับ
I don't like this.
His Arabic is atrocious.
บรรทุกวัวบรรทุกควายไว้ด้วยนะครับ
Apollo, lean out and cover him.
ไป cover
On it.
กดปุ่ม V นะครับ เช็คเคลียร์
Vance, DePaulo, go help him out.
เฮ้ย ambush ambush ลบลบ
What the fuck? Contact!
ยิงทีละนัดกระสุนเราน้อย
Who the fuck are these guys?
พกแม็กมาน้อยด้วยเหี้ยกบฏรัสเซียปะเนี่ย แต่งตัวอย่างกับรัสเซีย
All stations, troops in contact! Taking effective fire!
ยิงยิงยิง
Multiple casualties! Contact rear!
ถามว่าพี่ทำไมไม่ออกไปโผล่ยิง ออกไปโผล่ยิงเราก็โดนนะครับผมตายเลยเราต้องยิงในรถเพราะมันยิงทะลุกระจกได้ ความได้เปรียบก็ตรงนี้แหละนะครับผม
Eyes high, watch those buildings!
โคตรโกงบอกเลย
On the roof!
ถามว่าโกงไหมมันไม่เชิงอ่ะคือเอ้ยแต่ถ้าอยากจะให้โผล่นอกรถจริงๆก็ควรปรับ bot ให้มันยิงน้อยลงด้วยนะครับผมยิงให้มันแม่นน้อยลงอ่ะเนี่ยโดนลุมว่ะ
Requesting QRF. Negative.
Fight with the guns we have.
ต้องทำให้ดีที่สุดอะ
Are my help.
เชฟเปิดสั่งแล้ว ว่าทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
You guys are Russian PMCs!
ห้ามสูญหาย
What are they doing out here?
ห้ามหายห้ามโดนขโมย
All stations, we got Russian PMCs out here.
Repeat. Russian?
Enemy troop is Russian!
แม่ง เรียก gunship ไม่ได้คิดดูอะ
There's too many of them! Graves, we need reinforcements!
เรียก gunship ไม่ได้คิดดูอะ
My boys are getting stitched up. They need air support.
คือคงไม่ต้องการให้ความลับมันแตกมั้ง แต่ตอนนี้เสร็จโจรรัสเซียแล้วทีนี้เรียบร้อย missile โดนหัวปีคว่ำแหก จากนั่งฟังเพลงชิวๆกลายเป็น หนองเลือด เรียบร้อยดิรออะไรอะหมดตี้อะ โดนรัสเซียเก็บหมดตี้อะเราก็เก็บไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ ไปเอาปืน โหยสาหัสไม่เหลือเกลี้ยง ไอ้พวกนี้ก็บทแบบมันดักยิงแบบแสบมากนะครับ มันพวกรัสเซียหรือเรืออะไรดูทรงแล้วน่าจะรัสเซียกองทัพรัสเซียมั้ง เฮ้ยมันเอาวิดีโอกูไปแล้วโว้ยโอ้ยเรียบร้อยเรียบ แตก
The Russians executed the entire squad
หมดตี้ missile ที่ก็ โดนขโมยไป
and got a hold of Shepherd's comms.
ตามระเบียบ นะครับ
They learned Shepherd was behind it.
โอ้โห
Russia gave the missiles to Hassan.
ชิบหายงานงอกต้องตามหา missile อีก
Shepherd's intentions were good, but the shipments were illegal and
นะครับ missile ที่เราได้มา ที่ทางอเมริกันได้ครอบครองมา ก็ได้มา2 ลูกแต่
he and Graves
หายไปลูกเดียวนะครับ
buried it. The cover-up is always worse than the crime.
ตามเนื้อเรื่องนะครับผม
We were getting too close, and they weren't going to let that happen.
เรียบร้อยดิเสร็จเลย เสร็จเลยเรียบร้อย
Three missiles were stolen. We've only found two.
missile 3 ตัวหา ถูกหาย ไปเจอ 2อยู่ที่ฮัสซัน
Hassan's got one more.
1 ลูก
We need to find it.
นะครับเราต้องตามหาให้เร็วให้ไวนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วครับผมสำหรับภารกิจที่
You hid this.
10นะผมไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
Why?
Subscribe ผมถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปต่อแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคแต่ไปกันดีๆเจอกันคลิปหน้า
Consider yourself well informed now, John.
สำหรับวันนี้สวัสดี ครับ
Oh, that's
อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยเนอะ
really fucking helpful, General. Thank you, but you were a day late. The missile short was three of them. We only found two.
Then point your